สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำฟักเชื่อมแห้งกันนะคะ เขาจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ ใครจะไปทำขนมเปี๊ยะ ไส้ขนมเปี๊ยะก็ได้เลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เราใช้เป็นฟักแก่นะคะ ที่มีสีขาวขึ้นเป็นฝ้าทั้งลูกเลยนะคะ ปอกเปลือกเอาส่วนที่มีสีเขียวออกให้หมดเลยนะคะ เพราะจะทำให้เหม็นเขียวค่ะ ฝานเอาส่วนที่นิ่มๆออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าต้องการเนื้อฉ่ำๆก็อย่าหั่นเป็นชิ้นบางมากนะคะ หั่นประมาณนี้พอค่ะ ถ้าชิ้นบางกว่านี้จะทำให้เนื้อด้านในไม่ฉ่ำนะคะ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างน้ำเปล่ากันก่อนนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแช่น้ำปูนใสนะคะ เป็นปูนแดงที่กินหมากนะคะ แล้วเราก็เอามาละลายกับน้ำ จนตกตะกอนแล้วเราก็เอาน้ำใสๆด้านบนนะคะ มาใส่ เราจะใส่ให้ท่วมฟักเลยนะคะ น้ำปูนใสจะทำให้เนื้อด้านนอกของฟักเขาจะกรอบนะคะ เราก็หาอะไรมาทับด้านบนนะคะ กันเขาลอยตัวขึ้นมาค่ะ เราจะทิ้งไว้1คืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันค่ะ หลังจากแช่น้ำปูนใสไว้1คืนนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำ 2-3 น้ำค่ะ เพื่อให้กลิ่นของน้ำปูนใสออกค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่า 600 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 500 กรัมค่ะ เราจะแบ่งใส่ไปครึ่งเดียวก่อนนะคะ อีกครึ่งหนึ่งใส่ทีหลังค่ะ น้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เราก็เตรียมใส่ฟักได้เลยค่ะ เราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยปิดเตา เราก็คอยคนกลับนะคะ ให้เขาสุกให้ทั่วถึงกันค่ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมเราก็เดือดแล้วนะคะ แล้วตัวฟักก็เริ่มใสแล้วค่ะ พอเขาใสนี่ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ เราก็เตรียมปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไว้อย่างนี้จนเขาเย็นนะคะ เพื่อจะให้น้ำเชื่อมเขาซึมเข้าในตัวเนื้อฟักค่ะ เราไว้จนตัวน้ำเชื่อมเย็นแล้วนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงได้ค่ะ จากนั้นเราก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวเขาต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ พยายามคนนะคะ คนกลับ เอาด้านในขึ้นด้านข้างบนค่ะ น้ำตาลจะได้ซึมทั่วถึงกันค่ะ เราจะเคี่ยวจนน้ำเชื่อมแห้งแบบนี้เลยนะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็คนต่อไปค่ะ จนฝาเขาจะแห้งเลยค่ะ คนจนแห้งแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฟักเชื่อมแห้งค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ที่สำคัญเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ ใครจะไปทำขนมเปี๊ยะก็ได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ